อัปเดตกันทุกวัน
เริ่มเรื่องแรกกันเลยดีกว่าเรื่องของพี่เข้มหัสวีร์
อืม ใช่นะครับ โอ้โห พระเอกรูปหล่อของเรานะครับ เป็นอีกหนึ่งคนที่โดนเรียกว่าเกรียนคีย์บอร์ด ไปโจมตีไปคอมเมนต์แย่ๆต่างๆ นานา เรียกว่าโอ้โห ต้องถึงขั้นลามไปถึงบุพการีเลยแบบที่เห็นแบบนี้นะครับ เรียกว่าคุณเข้มก็ต้องเอามาโพสต์ประจานในโซเชียลเลย
อืม
เราไปเจอคุณเข้มถามเรื่องนี้ดีกว่าว่าจะจัดการกับคนเหล่านี้ยังไงนะพี่อาร์มเนาะ
จะฝากบอกอะไรเขานะครับเชิญเลยครับ
อืม เชิญครับ
จริงๆก็ไม่อยากจะโพสต์แรงหรือว่าใช้คำไม่เหมาะสม เพราะว่าเราเราก็ลืมไปว่าคนที่ติดตามเรามันมีทุกทุกวัยเลย แต่เนื่องด้วยคนคนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเข้ามาใช้คำไม่ดีเยอะมากๆ แล้วก็ลามไปถึงบุพการีของผม ซึ่งผมรู้สึกว่าจะอะไรก็ได้ แต่อย่ามาแตะต้องคนในครอบครัวผม ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะตำหนิในเรื่องของงานในเรื่องของการดูแลตัวเองเนี่ยเรายอมรับได้ทั้งหมดเลยเราเราไม่ได้มีเราไม่เราสามารถเปิดรับได้ทุกๆอย่าง แต่พอมันก้าวก่ายมีคำหยาบขึ้นมา แล้วก็ลามไปถึงคนในครอบครัวผมขึ้นมา มันมันก็รู้สึกว่ามันมันไม่มันไม่ดี คือจริงๆอ่ะผมผมเป็นคนที่อย่างที่พี่ๆเข้าใจ ผมเป็นคนสนุกสนานแล้วเป็นคนตลก แล้วก็พร้อมที่จะสร้างสีสันให้ตลอด แต่ว่าผมก็อยากจะบอกว่าบางทีเนี่ยคนตลกก็ต่อยคนเป็นเหมือนกัน เพราะว่าเราเราเราก็มีความรู้สึกนะครับ เพราะเราเราไม่อยากให้มันมากระทบความรู้สึกเราบ่อยๆหรอกมันไม่ดี
โอ้โห คนตลกก็ต่อยคนเป็นนะพี่อาร์มนะแต่อันนี้ก็เรียกว่าเกรียนคีย์บอร์ดเขาก็ทำเกินไป
เออ
เขาก็ไปพิมพ์หยาบๆคายๆ ลามถึงบุพการีนี่ไม่ควรเลย
ใช่ไปว่าถึงแม่ของพี่เข้มของเรานะฮะคือ
อืมครับ
ย้ำอีกครั้งคุณผู้ชม การไปแสดงความคิดเห็นเนี่ยมาอยู่ในกรอบของเราได้นะฮะ รวมถึงการไปตั้งแบบเป็นแอคหลุมขึ้นมาอย่างเงี้ยทำเป็นแบบเฮ้ยเขาตามเราไม่ได้หรอก
ครับ
ไม่รู้ว่าเราเป็นใครอย่างเงี้ยจริงๆมันตามได้พี่อุ่น
อืม อืม ค้นหาสืบได้
ใช่ครับ ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยได้นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นใครที่กำลังคิดจะทำอยู่นะฮะก็ก็แอคหลุมเนี่ยชมได้แต่อย่าไปก้าวก่ายสิทธิ์เขา
อืม ใช่นะครับ ส่งกำลังใจให้พี่เข้มด้วยนะครับ